คลิปนี้เราจะพามาเดินดูที่พักบริเวณย่านสะพานมอญนะ เราขับเข้ามาฝั่งมอญนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นพาเดินดูบ้านพักที่อยู่ฝั่งนี้นะ เรามาจอดรถตรงใกล้ๆกับสะพานมอญนะ แล้วก็จุดนี้จะมีที่พักอยู่หนึ่งที่นะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสะพานมอญเลย ราคาน่าจะประมาณแปดร้อยบาทนะ
เปิดเพจทาง YouTube ก็ได้บ้านดอกบัว
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาจะมีรีวิวให้หมดทุกห้อง
บ้านดอกบัวโฮมสเตย์นะฮะ ซึ่งเป็นที่พักที่อยู่ใกล้ๆกับสะพานมอญเลยนะ ฝั่งมอญเนี่ยฮะ ตัวบ้านพักแล้วก็ที่เราถ่ายให้ดูนะ แล้วตรงนี้สะดวกมากๆนะ มีทั้ง
มีท่าเรือครบวงจร
ที่จอดรถ มีทั้งท่าเรือนะ
มีเรือท่าเรือมีพร้อมอะไรใกล้ติดอยู่ที่เดียวเลย
ค่ะ แนะนำนะ ใครที่จะมาเดินเล่นสะพานมอญแบบชิลๆ โอเคเลยตรงนี้ บ้านดอกบัวโฮมสเตย์นะ เดี๋ยวเราดูเบอร์โทรให้นะ ศูนย์แปดหก หนึ่งหกแปด หกหกห้าห้า นะ ที่นี่เขาจะมีบริการเรือนำเที่ยวด้วยนะ วัดจมน้ำ วัดสมเด็จเก่า วัดศรีสุวรรณเก่านะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศของรอบๆนะ พาดูที่พัก มาในวันพฤหัสที่ สิบ เมษายนนะ ปี หกแปด มาก่อนวันสงกรานต์สะพานมอญก็จะเงียบหน่อยนะ ช่วงนี้ยังเงียบอยู่นะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดานะ ก็ถือโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาเดินดูที่พักให้เลยนะ เดินออกมานะ ก็จะเจอกับที่พักอีกที่หนึ่งนะ อุ่นไอหมอกโฮมสเตย์นะ อุ่นไอหมอกโฮมสเตย์ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าสี่ ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับร้านโจ๊กเลยนะ ตลาดเช้า ตรงขึ้นไปก็จะเป็นสะพานมอญ เอาไว้เดี๋ยวตอนเช้าจะมารีวิวบรรยากาศให้ดูนะ อันนี้พาเดินดูที่พักก่อนนะ บ้านมอญนอนเล่นห่างจากสะพานมอญร้อยเมตร ศูนย์แปดเก้า แปดศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์สอง ไม่แน่ใจว่าหลังไหนนะ เดินลงไปก็จะมีบ้านมีที่พักอยู่นะ เดี๋ยวขอเดินดูด้านล่างหน่อยนะ มีอะไรบ้างนะ ตรงนี้เป็นด้านล่างสะพานมอญนะ ด้านบนก็เป็นสะพานมอญ ก็บางที่ก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศที่พักได้หน่อยนึงนะ บางที่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็ดูแล้วก็ได้เบอร์โทรก็ลองถามนะ เรามารีวิวให้เพื่อเป็นทางเลือกนะ สำหรับการตัดสินใจในการจองที่พักนะ ตรงนี้ป้ายบ้านสวนลุงป้อม เป็นห้องพักแล้วก็ลานกางเต็นท์ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า สาม หก สาม สอง ห้า สี่ เก้า สาม นะ มาเดินวันธรรมดา ก็จะเงียบๆหน่อยนะ บรรยากาศเงียบ เราพักที่พรไพลินริเวอร์ไซด์นะ ห่างจากที่นี่ ถ้ามาจากฝั่งจอดอีกฝั่งหนึ่งก็กิโลกว่าๆ จอดฝั่งสามประสบกิโลกว่านะ จอดฝั่งนี้ก็มาประมาณสักสาม สามกิโลกว่าๆนะ ในการขับรถมาตรงจุดนี้นะ เป็นชมรมเรือนำเที่ยวบ้านวังกะนะ อัตราค่าบริการท่องเที่ยว มีทั้งวัดจมน้ำ วัดสมเด็จเก่า วัดศรีสุวรรณเก่า หน้าผาญี่ปุ่นประตูเมืองนะ ถ้าเหมารวมทุกที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันเดียว สามร้อย สามวัด ห้าร้อย ประตูเมือง แปดร้อย สามวัดบวกผาญี่ปุ่น แปดร้อย สามวัดบวกประตูเมือง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ราคาแต่ละแพ็กเกจนี้สำหรับลูกค้า หนึ่งถึงหก คนนะ ต่อเรือหนึ่งลำนะ อันนี้เป็นข้อมูลนะ อันนี้น่าเป็นสะพานที่เขาสร้างขึ้นมาเสริมตอนสะพานนี้ซ่อมนะ ลงไปนะก็เป็นที่พักนะ ที่เป็นแบบแพ เราจะไม่ได้พาเดินลงไปดูนะ อันนี้ให้มาดูบรรยากาศรอบๆนะ ฝั่งมอญ ถ้าตรงฝั่งนู้นนะ ฝั่งฝั่งนู้นคือฝั่งไทย รีสอร์ทจะเยอะนะ รีสอร์ทใหญ่ๆที่เห็นนะก็คือสามประสบรีสอร์ทนะ แล้วจะมีรีสอร์ทอื่นด้วยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เราขอเดินดูที่พักฝั่งมอญให้ดูก่อนนะ สะพานไม้ในช่วงเวลาเดือนเมษา แม่น้ำซองกะเลียจะลดนะ ก็มองเห็นไม้ชัดเจนมากๆนะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินดูต่อนะ บ้านสวนลุงป้อม แล้วก็ลานกางเต็นท์ด้วยนะ ศูนย์ เก้า สาม หก สาม สอง ห้า สี่ เก้า สาม นะ อันนี้เป็นที่พัก มีที่จอดรถมีอะไรอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ ลานกางเต็นท์ก็มี ไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูบรรยากาศนะ เรา ถ่ายข้ามรั้วให้ดูนะ เดินย้อนกลับมานะ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวสังขละบุรีแล้วกำลังเลือก หาที่พักอยู่นะ ส่วนเราพักที่พรไพลินริเวอร์ไซด์นะ ใครสนใจอยากพักก็ลองเข้าไปดูคลิปในช่องนะทำรีวิวไว้ให้แล้วนะ แล้วก็ครั้งอีกครั้งหนึ่งที่เราเคยมานะ เราไปพักที่สามประสบรีสอร์ทก็โอเคนะ ก็ลองเข้าดูรีวิวได้ทั้งสองที่นะ อันนี้เป็นร้านโจ๊กนั่งยองนะ เช้าๆ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะ พี่ซินโฮมสเตย์บริการห้องพักแอร์ น้ำอุ่นทีวีศูนย์แปดหกศูนย์สองสองศูนย์สองเจ็ดแปดฝั่งมอญนะ แต่ไม่รู้ตรงไหนนะ ก็ลองโทรไปถามดูนะ เรามาในวันธรรมดาช่วงเย็นๆนะ ร้านค้าจริงแล้วเขาเยอะอยู่นะ แต่ว่าเขาก็เริ่มปิดแล้วแหละ เพราะมันเย็นแล้วนะ ส่วนใหญ่สินค้าที่ขายก็จะเป็นชุดมอญ ของขายที่ระลึก เดินขึ้นเนินก็เหนื่อยได้นะเนี่ย <laughs> เป็นฝั่งมอญนะ รีวิวให้ดู เผื่อเจอที่พักดีๆที่ฝั่งนี้นะ เจออีกที่หนึ่งนะ โฮมสเตย์แคว้นมณีหงส์นะ บริการห้องพักรายวันศูนย์เก้าสามหนึ่งห้าสามเก้าสองสามสามนะ ก็ใครสนใจก็ลองโทรสอบถามตามเบอร์โทรดูนะ มะลิวันที่พักสะพานมอญเป็นห้องพักรายวันเบอร์โทรนะ ศูนย์หกสามเจ็ดเก้าห้าหกสองสี่ห้านะ ส่วนตรงนี้ เอส บี Home นะ ตรงกันข้าม ลุงโตโฮมสเตย์ ศูนย์แปดเจ็ดแปดหนึ่งห้าสามหนึ่งเจ็ดสองนะ เนี่ย ตรงนี้นะ ลุงโตโฮมสเตย์ เข้าไปอีกก็จะมีนะ บ้านปุณณการี ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหกแปดหกสี่หกสามนะโอเคฝั่งมอญเดี๋ยวเราจะขอจบอยู่แค่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ข้ามฝั่งพาไปเดินดูที่พักที่อยู่ฝั่งไทยนะ ซึ่งเป็นฝั่งที่มีรีสอร์ทค่อนข้างเยอะนะ ครั้งก่อนที่เรามาเราพักที่สามประสบรีสอร์ทนะ ครั้งนี้เราพักที่พรไพลินริเวอร์ไซด์นะ ซึ่งสามประสบเนี่ยเดินข้ามสะพานมาได้เลย แต่พรไพลินต้องขับรถมานะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปเดินดูที่พักฝั่งนู้นนะ ที่พักจะน้อยกว่าฝั่งไทยนะ แต่ว่าร้านขายของแล้วก็ตักบาตรมอญเนี่ยจะต้องข้ามมาฝั่งนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสามประสบนะ เมื่อกี้เราพาเดินดูที่พักฝั่งมอญนะ แล้วทีนี้ ตอนแรกเราว่าเราจะเดินพาดูที่พัก แต่เราดูเวลาแล้ว เวลามันจะมืดนะ เราก็เลยไม่เดินข้ามสะพานนะ เราขับรถมาจากฝั่งมอญ มาอยู่ที่ถนนสามประสบ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้น สะพานไม้จากฝั่งไทยเดินไปฝั่งมอญนะ ขับรถพาดูที่พักฝั่งนี้หน่อยนะ ช่วงต้นต้นซอยก็ยังมองไม่เห็นที่พัก สามประสบซอยหนึ่ง เนี่ยขับมาก็จะเริ่มเจอที่พักแล้วนะ ตีตี้รีสอร์ท ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองสองศูนย์แปดเก้าหนึ่งนะ ตีตี้รีสอร์ท ฝั่งนี้ที่พักจะเยอะนะ บ้านสวนสมบูรณ์ คือถนนยาวนะ จะเดินก็ไม่น่าจะเดินไหวนะ ก็ขอขับรถพาดูนะ ตรงนี้จะเป็นบ้านระดามาศ บริการห้องพัก ศูนย์แปดศูนย์หกห้าเจ็ดสองหนึ่งหกสี่ ราคา หกร้อย บาทนะ ตรงข้ามกับบ้านระดามาศจะเป็น จันวารีรีสอร์ทนะ จันวารีรีสอร์ทจะเป็นรีสอร์ทที่ค่อนข้างใหญ่นะ มีห้องพักเป็นอาคารสองชั้นนะ อา อาคารสองชั้น เมื่อกี้เราหาเบอร์โทรไม่เจอนะ จันวารีรีสอร์ท อยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะ เรือนสีนวลนะ ตรงนี้สีเหลืองๆเนี่ย เรือนสีนวล ราอ่า เบอร์โทรนะ ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าเก้า เก้าห้าศูนย์หก เรือนสีนวล สีเหลืองๆนะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักเหมือนกันนะ เป็นหลังเดียวอยู่แบบเดี่ยวๆเลยนะ ศูนย์แปดสี่สามหนึ่งเก้าสองเจ็ดห้าหนึ่ง บ้านปลื้มจิตนะ ทำปั่นโฮมสเตย์เออนี่น่ารักขอเลี้ยวไปดูหน่อยนะ รีวิวรอบนี้ขอขับรถพารีวิวแล้วกันนะ เนื่องด้วย เส้นทางที่ค่อนข้างห่างกันนะ ไกลอยู่อะ ไอ้นี้น่ารักดีอะแต่ว่าไม่ได้ติดสะพานมอญนะ ไม่ได้มองเห็นวิวแม่น้ำนะ บ้านคำปั่นนะ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามเจ็ดหก ศูนย์เก้าสองสี่สองเก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ด น่ารักดีนะ บ้านคำปั่นอยู่ในซอยถนนสามประสบซอยสี่นะ สังขละวิลเลจรีสอร์ท ศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าสองเจ็ดแปดหนึ่งสาม ไม่แน่ใจตรงไหน ไปต่อนะ น่าจะตรงนี้แหละ ที่เราอ่านเมื่อกี้นี้นะ ตรงนี้เลยนะ บ้านสบายโฮมสเตย์ ให้ดูเป็นทางเลือกนะ สำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวสังขละบุรีนะ แล้วกำลังมองหาที่พักทั้งฝั่งไทยและฝั่งมอญนะ เป็นรีสอร์ทใหญ่นะสวนแมกไม้ ใหญ่มากด้วยมีสามชั้น แล้วก็ตรงนี้จะมองเห็นวิวของแม่น้ำซองกะเลียนะสวนแมกไม้ ศูนย์สามสี่ ห้าเก้าห้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะห้าเก้าห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยบรรยากาศ สวนแมกไม้ ตรงนี้ก็ใช่นะฮะบ้านสะพานรัก ไม่แน่ใจเป็นบ้านพักไหมเป็นอ่าเป็นบ้านพักที่พักด้วย ศูนย์สามสี่ห้าเก้าห้าสามห้าแปดนะบ้านสะพานรัก มีห้องว่างด้วยนะใครจะพักไม่ผิดหวังหรอกโซนนี้เพราะอยู่ติดกับ สะพานไม้ด้วยสะดวกด้วยแล้วก็ มองเห็นวิวแม่น้ำซองกะเลียด้วยนะเนี่ยบ้านสะพานรักสวยดีนะ ส่วนตรงนี้สำหรับคนที่ ต้องการความสะดวกมากๆเราก็ยังคงแนะนำตรงนี้อยู่นะถ้าฝั่งไทยนะสามประสบรีสอร์ทตรงนี้เราเคยมาพักนะมีหลายราคามีห้องหลายแบบด้วยเป็นบ้านเป็นหลังแล้วก็เป็นตึกก็มีนะ สำหรับสามประสบรีสอร์ท เดินลงไปก็จะเจอกับสะพานไม้นะ สะดวกดีนะตรงนี้นะ ที่พักเขาจะมีเป็นแบบเป็นสองชั้นแล้วก็เป็นบ้านเป็นหลังก็มีนะ เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ใครสนใจก็ลอง เปิดดูคลิปได้นะ โอเคสุดทางสุดซอยแล้ว ไปตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้สะพานมอญแล้วนะ เดินไป ข้ามฝั่งไปใส่บาตรมอญเดินจากตรงนี้ได้นะ สำหรับคนที่หาที่พักนะ จะมีสามประสบรีสอร์ท มีสวนแมกไม้รีสอร์ท มีบ้านสะพานรักนะ ซึ่ง สามที่เนี้ยที่เราพูดถึงเนี้ย วิวสวยนะ เป็นวิวแม่น้ำวิวสะพานมอญแล้วก็สามารถ เดินไปเที่ยวสะพานมอญได้ง่ายๆนะ ไปใส่บาตรมอญตอนเช้าได้แบบง่ายๆเลยนะ โอเคเรามารีวิวให้ดูนะ เพื่อให้เป็น ข้อมูลในการตัดสินใจ ในการมาเที่ยว สังขละบุรีแล้วก็การหาที่พักสังขละบุรีนะ โดยส่วนตัวแล้ว ถ้าเป็นที่พักที่สะดวกอยู่ใกล้ๆสะพานมอญเดินเที่ยวได้ง่ายๆก็แนะนำนะ แนะนำสามประสบ สวนแมกไม้ บ้านสะพานรัก แล้วก็บ้านคำปั่นนะที่ที่เรามองไว้นะ ตรงนี้ก็ดีนะ เนี่ย อันนี้เรากำลังวนรถออกมานะ เนี่ยจันวาลีรีสอร์ทเนี่ยเราเจอเบอร์โทรเขาแล้วศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สอง เจ็ดนะ จันวาลีนี่ก็โอเคนะเนี่ยมารีวิวให้ดูนะ บรรยากาศของที่พักทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งมอญนะ เพื่อให้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจมาพักที่สังขละบุรีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ